ตัดตัดไป
เจ๊เอ้ยมันเจ๊
อบมองให้มันได้รวมแข่งหน้าที่มัน พอดีไหมครับ พี่เจ
เจ๊ครับคืนนี้จะเปิดเพลงอะไรครับ เจ๊ ต้องเปิดเพลงก็อยู่นี่
จัดไปครับเขาจะเพลงชุดหนึ่ง
เอ้
เย้
นี่สบัดเอ้ยดีเจเองนี่
เอ้ ยยับ เอ้ยเดี๋ยวไอ้เตี๋ยเนาะ เปิดดูครับของดีครับ
ครับ เอ๋
เต็มติกครับเต็มติก เออเสียบ
สามหม้อครับสาม
สามหม้อครับจัดไป เราอยู่กับทีมงาน
นำนำทีมโดยดีเจชานนท์ครับ
พิมิตรนะครับรถแห่ขมิ้นสีทองนะครับ มาจอดนอน
นี่
ทีมงานนี้ไม่ชอบนอนบ้านนะครับ
วันนี้มาให้กำลังใจฮะ
นอนนอกบ้าน
ชอบนอนนอกบ้านนะครับ
เย่
ไม่มีอะไรทำก็เอารถมาจอดนอนเล่นๆนะครับ
เอาเรื่องจริงมาพูดสิ
เย้
เออไหนบัตร
วันนี้มาให้กำลังใจทีมงานแสงทองภาพยนตร์ครับน้องใหม่นะฮะจาก บ้านโคกเหล็ก ตำบลโคกเหล็กห้วยราชครับผม
บริการ
อยู่กับปริญญาขวัญใจเนี่ยเพอะ
นี่ครับ
มาไม่ทำอะไรครับเพอะอย่างเดียว ตามสโลแกนเย้ <laughs> สนามนะ
อืม
มือว่าหนู อะไรก็เพอะอย่างเดียวนะครับ
อืม
ใครเป็นคนตั้งสโลแกนให้เนี่ย ขมาดจังดิงเด้อ
เท่าแกเท่าแก
เท่าแก ปริญญาขวัญใจเนี่ยเพอะ
<laughs>
ขมัดชอบชมเตียนะ
โอเคครับนี่
เออเอาทีมงานกำลัง ติดตั้งระบบก็ใกล้เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ทางขมิ้นสีทองมาในนามของเครื่องปั่นไฟนะครับ เอาเครื่องปั่นไฟมาช่วยทีมงาน
เย็น เย็นแล้ว
เย็นแล้วเย็นไปกันเนี่ย
ก็เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วละมั้ง เนาะ ทางด้าน จอก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้จะเหลืออะไรบ้างครับตอนนี้
อย่าหาที่นอนมือวันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดู ข้างล่างนะครับ มานานแล้วครับ
จอง
แต่ถ่ายได้หลังเขาสุดนะฮะ ฝากไปด้วยครับสนใจ รถแห่ ดนตรีสดนะครับก็ฝากนี่ทีมงาน ป่ามิตรนะครับขมิ้นสีทอง บ้านโคกขมิ้นตำบลโคก ตำบลอะไรนะ บ้านโคกขมิ้นตำบลโคกเหล็กเออโอ้มากับพลิกเด้อ อ่า สำนักงานอยู่ที่บ้านโคกขมิ้นตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ครับขมิ้นสีทองครับ
บัตรเรามีหน่วย
รถแห่ขมิ้นสีทองนะฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสนใจ
ไม่มีเก็ต
งานดนตรีแห่หรือว่าแห่ซาวก็รับหมดนะครับฝากไว้ด้วยครับผม นี่ฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูทาง แสงทองภาพยนตร์ห้วยราชดีกว่าครับผมน่าจะเป็นงานแรกนะครับที่ได้ออก ฝากไว้ด้วยครับทีมงานน้องใหม่ หนังกลางแปลงนะครับ เดี๋ยว ไปดูทางด้าน ตู้ลำโพงก่อนดีกว่านะครับทางทีมงาน แสงทองภาพยนตร์ก็จะเป็นอ ของทีมงาน สัญญาซาวโคกเหล็กครับผม คุ้นๆกันดีครับ ตู้เบสก็จะเป็นของ ช่างพล พี เอ็น แปดสิบ นะฮะ วันนี้ก็ลงข้างละสิบสองใบ เสียงกลางก็จะเป็นของช่างศักดิ์ศักดิ์ซาวบุรีรัมย์ครับผม ก็ออกช่องผมไปหลายรอบแล้วฮะสำหรับทีมงานสสัญญาซาวโคกเหล็กฮะ ก็น่าจะได้ฟังน้ำเสียงพอสมควรนะครับถ้าใครที่รับชมช่อง YouTube บองดำ อินดี้นะครับนี่ฮะ จอก็น่าจะประมาณถ้าเดาไม่ผิดถ้าให้ผมเดาก็สิบเมตรหรือเปล่าเนี่ยจอ นะ ไฟก็น่าจะเป็นมาจากช่างหนุ่มนะครับช่างหนุ่มโนสุวรรณ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องถามรายละเอียดเขาเพราะผมยังไม่ได้สอบถามเขาเลยไฟบีมสองตัวครับวันนี้ สายขวาไฟพาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด ไฟพาแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสอง สิบสองบนตู้นะครับ ตู้บนตู้เบส แจ๋วเลย นี่ฮะ แสงทองภาพยนตร์ เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้วยราชบุรีรัมย์ครับผม คืนนี้มาให้กำลังใจทีมงานได้ครับอยู่ที่บ้าน สวายจีกครับสวายจีกตำบลสวายจีก อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับกับงานขาวดำครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปชมขุมพลังดีกว่าครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ
ครับผม
ไปไหนต่อครับนี่
จักจะไปไหนดอกลูกพี่
มันรุนเรียมากเลยนะ
เออเรารู้ลูกพี่มากเลย
ไปไปมามาก็เจอแต่กันเองนี่แหละไม่รู้จะเจอใครดี
นี่แหละ
โอ้
ยับ
แล้วได้ไปที่นู่นต่อไหม
ยังไม่รู้เลยครับ ผมว่าจะไปไอ้ ไอ้บ้านสนวนน่ะ
บ้านสนวน
ครับจะไปดูอังเปาน่ะ
ไม่ไม่เตลิดไปกระสังบ่
มันไกลเลยลูกพี่
ไกลบ่เย้ ไกลบ่
เย่ ถ้าลูกพี่ผ่านผ่านแล้วได้ตังค์นะมันใกล้อยู่แต่ผมยังไม่ผ่านยังไม่ได้ตังค์นี่ผมไกลไง
อ๋อสู้ๆครับสู้ๆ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 
ฮัลโหล
อ๋อเคยเนี่ยตีได้โอ้ ถ่ายกันเองอีกแล้ว
สวัสดีแต่เนี่ยนี่ให้เบอร์เงย
โอ้ วัวเงี้ยปันจิวัว
อันนี้อะไรนี่
ไอ้ที่วางเครื่องฉาย
อ๋อนี่ที่วางเครื่องฉาย
ครับ ยังไม่รู้เลยว่าเครื่องฉายเขาตัวไหนมาเดี๋ยวผมพามาชม ขุมพลังดีกว่าครับ หม้อดึงไฟก็จะประมาณเท่าไหร่นี่ กี่เอ็ม น่าจะประมาณร้อยนะครับตัวนี้ ไม่รู้เออร้อยแอมป์ครับร้อยแอมป์ถูกต้องครับร้อยแอมป์ ของสยามนีออน มาดูขุมพลังที่ใช้นะครับวันนี้ มีอะไรบ้าง นะฮะ อู้ Vortex R ห้าพัน RMS สองแท่นแล้วก็ สามพันหก RMS สองแท่น แล้วก็ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ สามแท่นนะครับ ก็จะเป็นระบบอนาล็อกหมดเลย วันนี้ได้ ที ดี เค ที เอ็ม แปดพันสี่ มาแท่นหนึ่ง ตัวนี้น่าจะคุมระบบไฟนะครับไฟวิ่งไฟกระแทก มิกก็จะเป็นนี่ตัวนี้ครับผม แจ๋ว ประมาณนี้ครับ ขุมพลังของ ทีมงานแสงทองภาพยนตร์ ห้วยราชครับ ฝากไว้ด้วยครับ อีกหนึ่งทีมงาน หนังกลางแปลงน้องใหม่นะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีงานมีการก็เรียกใช้กันได้ครับ นี่ เจ้าของมานี่หน่อยมามาคุยกันหน่อย เจ้าของก็คุ้นเคยกันดีสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สัญญาซาว
ครับสัญญาขออนุญาตถอดแมสนะครับ
ครับผมมาเล่นหนังแล้ว
ครับผม
อีกหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งบริการไว้บริการลูกค้า
ช่วงนี้ ใช่ครับเพราะว่า
ครับ
มันอย่างว่าเนาะงานเครื่องเสียงก็ มันก็ไม่ค่อยมี ก็เลยอาศัยว่าตรงนี้ด้วย
อาศัยหนังด้วยเนาะ
นิดๆหน่อยๆ ใช่ครับ
หน่วยนี้อยู่ที่ไหน
อยู่บ้านโคกเหล็กครับอำเภอห้วยราช
บ้านคน ก็สำนักงานของเราเอง
ใช่ครับสำนักงานเลยครับ
เราเป็นคนดูแลเองเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้จอกี่เมตรครับ
ตัวนี้จอสิบสี่เมตรครับพี่
อ๋อสิบสี่เมตรบ่
ครับผม
โอ้ผมพูดผิดต้องกราบขออภัยเนี่ยผมนึกว่าสิบเมตร สิบสี่เมตรเนาะ
ครับผม
สิบสี่เมตรกำลังดีเลยครับสิบสี่เมตร รับงานราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่งานช่วยอยู่ที่ประมาณหมื่นห้าเพราะว่าเครื่องปั่นไฟด้วยอะไรด้วยพร้อมเครื่องปั่นไฟครับ
อ๋อเครื่อง พร้อมเครื่องปั่นไฟใช่ไหมหมื่นห้า
ใช่ครับ ครับ
พร้อมเครื่องปั่นไฟ
ครับ
อ่าละแวกแถวนี้เนาะ
ใช่ครับละแวกห้วยราชมาฝั่งโซน สนวนสวายจีกฝั่งนี้ครับ
สวายจีก นิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณหมื่นห้า
ประมาณ
ก็ไม่แพงครับผม อ่าราคาเป็นกันเองดี ตู้เบสก็ของสัญญาซาวหมดเลย
ครับผม
ที่เคยรีวิวไปแล้ว
ใช่ครับพี่
หลายรอบแล้วแต่วันนี้ได้ได้ได้ห้าพันอาร์
มัน ส่วนมาก power ห้าพัน
เอ็มเอสมามาเสริมตัวหนึ่ง
อีกแท่นหนึ่ง
แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอส
Vortex สามพันหก
สามพันหกตัวหนึ่งแล้วก็มีตัว
ครับ
ที ดี เค มาเพิ่มตัวหนึ่งอันนี้ไปขับอะไร
ครับ
ที ดี เค
ไว้ไว้สเปรย์ครับ
ไว้สเปรย์เนาะ
สเปรย์กลางแหลม
อ๋อสเปรย์กลางแหลมเนาะ
แต่ส่วนมากเล่นไอ เอส เอ อี
อ๋อส่วนมากจะอยู่ เอส เอ อี อยู่แล้วแต่ว่าก็
ครับ
save ไว้ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ก็ชุดเครื่องเสียงของสัญญาซาวนั่นแหละ
ครับ
นี่ ได้เทสเสียงตอนไหน
ก็อีกสักพักหนึ่งครับ
อีกสักพักหนึ่ง
ครับผม
แจ๋วครับ ไฟกระแทกเป็นของใคร
ของตัวเราเองเลยครับ สัญญาซาวด์ครับ
อ๋อทำเองเลย
ครับทำแต่ว่าอันนี้ที่ซื้อมาจากหน่วยของสุรินทร์แล้วก็มาไล่แปลงเองใหม่หมด
อ๋อคือคือซื้อของสุรินทร์มาแล้วก็มาแปลงเอง
ครับแล้วก็แปลงสัญญาณใหม่แปลงครับ
แปลงสัญญาณใหม่เนาะ แจ๋วครับ
ยังขาดเหลือเยอะ <laughs> ต้อง
หนังมันกระจุกกระจิกเยอะครับ
ครับ ใช่ครับ
เนาะ
มันก็อาศัยว่าทำไปเห็นจุดข้อด้อยข้อเสียก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ
ค่อยเปลี่ยนไปอ่าอย่างนั้นเลยครับมันต้องอัพ
ใช่
อัปเดตเรื่อยๆครับหนังมันต้องทำให้ถูกใจลูกค้าเนาะ
ใช่ครับ
อย่างว่าแหละอ่ะสำหรับพี่น้องครับมีงานมีการก็อย่าลืมนะครับแสงทองภาพยนตร์นะครับห้วยราชนะครับบ้านโคกเหล็กเด้อติดต่อ Facebook ธนโรจน์เจริญรำ
ธนโรจน์เจริญรำนะครับ
ครับเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง สามเก้าสาม หกสามเก้าหกครับ
ทั้งเครื่องเสียง
ทั้งหนัง
ทั้งหนัง
ครับ
แล้วแต่เลือกเอาเลย
แล้วแต่เลือกครับ
แล้วก็ฝากรถแห่ขมิ้นสีทองด้วย
ครับ อันนี้ก็เหมือนพี่ชาย
ครับผม
ครับเราก็ช่วยกัน
วันนี้ วันนี้มาทางด้านกระแสไฟเนาะ
สายไฟปั่นไฟครับ
เครื่องปั่นครับขมิ้นสีทองครับอยากได้ดนตรีสดรถแห่แล้วหรือว่าจะแห่ซาวก็ได้ครับรับหมดครับผมอ่าฝากไว้ด้วย
รับหมดครับราคากันเอง
ราคากันเองครับขมิ้นสีทองอยู่บ้านโคกขมิ้น
ครับผม โคกขมิ้นตำ
ตำบลโคกเหล็กเหมือนกัน
เดียวกันครับ
อ่าก็ถ้ามีหนังก็จะวิ่งด้วยกันเนาะ
วิ่งด้วยกันครับ
โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับผมอ่าราคาย่อมเยาครับงบน้อยอยากได้หนังไปประดับงานก็ติดต่อได้ครับน้องใหม่ครับแสงทองภาพยนตร์โคกเหล็กห้วยราชครับผมอ่ะลาแล้วครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ